วิธีนำคลิปของตัวเราเองใส่ในวิดีโอ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและเน้นคอนเทนต์ที่เราต้องการจะสื่อด้วยแอป CapCut ไปดูกันเลยค่ะ ออมพัฒน์สอนทำคลิป กดหัวใจ กดติดตามออมพัฒน์ไว้นะคะ จากนั้นให้เข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกวิดีโอหลักที่เราจะใช้นะคะ จากนั้นเลื่อนมาที่ภาพซ้อน เพิ่ม Overlay แล้วเพิ่มวิดีโอรองลงไปค่ะ ลากให้เสมอกันนะคะ จากนั้นแตะที่วิดีโอรองแล้วก็ให้เป็นแถบสีขาวขึ้น แล้วจากนั้นเราก็จะเลื่อนไปทางด้านขวามือค่ะ ไปเลือกตรงมาสก์ทีนี้อยากจะได้รูปของเราให้อยู่ในตำแหน่งไหน เลื่อนไปได้เลยนะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน แล้วก็สามารถเลือกรูปทรงได้ค่ะก็สามารถปรับแต่งขนาดได้ว่าเราจะเอาให้เป็นวงกลมเนี่ยขนาดใหญ่เล็กแค่ไหน โดยเลื่อนตามลูกศรนะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ก็จะได้เป็นภาพวิดีโอของเราบรรยายเนื้อความที่เป็นวิดีโอหรือเป็นภาพออกมา เพิ่มความเด่นของเนื้อหาที่เราจะใช้ในการบรรยายในการพูดนะคะ
แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการกรอบให้เราเข้าไปลบพื้นหลังนะคะ เมื่อลบพื้นหลังแล้วจะสังเกตว่ามันก็ยังเป็นรูปกรอบค้างอยู่นะคะ อันนี้ให้เราเลื่อนเข้าไปตรงที่เดิมนะคะ ก็คือตรงตัวมาสเหมือนเดิมเข้าไปที่เดิมแล้วก็ติ๊กตรงไม่มีนะคะ ออกให้กรอบเนี่ยออกก็จะเป็นภาพตัวเราที่ไม่มีพื้นหลัง
นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ใครทำได้พิมพ์ทำได้ พบกันใหม่คลิปหน้า